เพราะเหงาคนเดียว
โจทย์มื้อนี้ให้ไปค่อนข้างจะยากมันเป็นดราม่าเนาะเป็นโจทย์ที่ใหญ่ และก็เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะเป็นอย่างที่แบบว่า level top สุดของนักแสดงเลย เป็นอย่างที่ให้โจทย์ยากถ้ามันโจทย์ง่ายมันก็บ่ม่วน ถ้าเฮ็ดโจทย์ยากได้โจทย์ตัวอื่นมันก็ถือว่าง่ายวิลลี่พร้อมละลินดาพร้อมละ
ย่างเข้ามา feel มันบ่มา มันบ่มีหยังเบิดในสมองละ แล้วก็ที่จริงเป็นคนบ่เคยมีแฟนพร้อม
สาม สี่ action
วิลลี่มีหยังจะเว้ากับดาหวะ
เขามีหยังสิบอกเพิ่น คือ เขาเลิกกันเนาะ ยังลืมแฟนคนเก่าบ่ได้
แล้วเป็นหยังลืมบ่ได้ซื่อๆแล้วเขาเขาบ่ดีพอผู้หญิงคนนั้น
เขาขอโทษเด้อ
Cut
ให้บ่ได้ เฮามูสิเฮ็ดจั่งใดบีบน้ำตาออกบีบสุดๆละมันอยู่นี่ ละเบิดเลย
มันบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องให้ สิ่งที่อ้ายกำลังจะบอกก็คือว่าการให้กับบ่ให้นะบ่ได้หมายถึงเขาแสดงดีบ่ดี คนน่ะนะแท้ๆแล้วถ้าถือบอกเลิกคำถามแรกต้องถามขึ้นมาเป็นอย่างนะ เวลาพวกเจ้าแสดงบทนี้นะพวกเจ้าต้องคิดว่าพวกเจ้าบ่เป็นนักแสดง พวกเจ้าอยู่ในเรื่องจริง เจ้าจะสามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ว่าเจ้าวิลลี่คือแฟนเจ้าหรือพวกเจ้าเลิกกันจริง ๆ มันมันบ่ smooth มันบ่เกี่ยวกับเรื่องให้เนาะ
เขาเป็นผู้ทำอิดได้นี่ ทำอิดเลยบ่มีประสบการณ์หยังเลยเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
Action
เลิกกัน เลิกเขานี่ได้เพิ่น เป็นหยังต้องเลิกกับเขา
เขาลืมคนเก่าบ่ได้ตุก
ลืมคนเก่าบ่ได้ แต่เป็นหยังแบบ วิลลี่ไม่เห็นความดีของตุกเลยหว่า
เขาลืมเขาเจ้าบ่ได้อีหลี เขาจบกันเท่านี้เนาะ
อย่าลบหน้าไปกล้อง หันมาโลด Cut ว้าว ถือว่าการแสดงให้คะแนนระดับหนึ่งถือว่าถือว่าการ ตอบโต้ดีหลายเนาะ
คิดในใจตอนนั้นแบบเฮ้ยแบบระดับไอ้โจ้ย่องเฮา
เข้าใจมื้อนี้
เลยเข้าใจจ้ะจ้ะมาสเตอร์คาร์ดนี่เฮาแบบต้องแบบ เฮาแน่นอนในใจแบบเออก็ดีใจแบบเออแต่ก็นิ่งๆไว้นิ่งๆ
พร้อมแล้วตุ๊กตาเคยแสดงมาหลายบทอยู่ตัววิลลี่พร้อมปะ
มันกดดันไหม
โอเค ถ้าพร้อมแล้วสาม สี่ action
เขามีหยังสิบอกเพิ่น เขายังลืมคนเก่าบ่ได้ ເຮົາເລີກກັນເນາະ
ຂ້ອຍບໍ່ຄິດວ່າເຈົ້າຊິເວົ້າຄຳນີ້ເດ
แป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงตุ๊กตา ไอไอไอฮู้ว่าไอให้สคริปต์เจ้าก่อนแล้วว่าเจ้าต้องเศร้าเนาะตุ๊กตาจะเศร้าก่อนที่เขาจะส่งอารมณ์บ่ได้ ตุ๊กตาเฮ็ดแสดงคล้ายๆคือตุ๊กตาฮู้บทก่อนที่เขาจะบอกได้ซ้ำมาบอกเลิกเข้าใจบ่ แต่เจ้าต้องไปตามอารมณ์ของวิลลี่ เขาจะบอกวิลลี่ยังบ่ได้เฮ็ดอีหยังซ้ำเจ้าผ่อนมาเศร้าก่อนแล้วสินะ feeling มันก็ขาดนะ
จะเศร้าเฮ็ดหยังเศร้าเฮ็ดหยังเอ้าแฟนบอกเลิกบ่เศร้าว่ะไอ้โจ้ไอ้โจ้บ่เคยถูกแฟนบอกเลิกว่ะ
เอาต่อเลย
มีหยังสิบอกหวะ
เขายังลืมคนเก่าบ่ได้ ตุ๊กตา เฮาเลิกกันซะ
เฮาบ่ได้ฮักกันหวะ หึ แล้วที่ผ่านมาเด เฮาก็ฮักกันดีอยู่ตั่วเป็นหยังคือเลิกกัน
หยุดฟ้าฟ้า ตุ๊กตาถ้าแฟนตุ๊กตาบอกเลิกตุ๊กตาจะสั้นแท้ๆนะ ตุ๊กตาเชื่อคำนั้นปะ มันเป็นการแสดงและตุ๊กตากำลังแสดง มันบ่แม่นความเป็นจริง แต่ถ้าเวลาเขาแสดงไปมันเบิ่งคือเกือบจะถึงแต่มันบ่ถึง มันสิเบิ่งคือเฟก เพราะฉะนั้นแล้วตุ๊กตาต้องเอาวิญญาณเข้าไปว่าเขาบอกเลิกเจ้าแท้ๆถ้าเขาบอกเลิกเจ้าแท้ๆจะใจ แบบละครทั่วไปเพียงคือบอกเลิกคอยคอยมันบ่ดีบ่ใดมันเฟก
อ๋อย่านว่า
สุดท้ายเด้อ ไอ้ให้อีกเทื่อเดียว
ตอนนั้นกับ feeling มาละกำลัง เศร้ากำลังจะบีบน้ำตา คัด มีหยังสิบอก เป็นหยัง
เขายังลืมคนเก่าบ่ได้ตุ๊กตา เฮาจบกันเท่านี้เนาะ
เดี๋ยว เกิดหยังขึ้นนี่ ลืมคนเก่าบ่ได้ ละ ที่ผ่านมาเด เพิ่นมีหยังเพิ่นก็บอกเขาได้ใดเขาบ่ดีบ่อนใด เฮาเคยฮักกันตั่วเฮาฮักกันหลายบ่แม่นบ่บิลลี่
ฟังเด้อตุ๊กตา
ครับ
ก็ยังบ่ได้อีกไอ้เจ้าต้องการหยังไอ้เจ้าไอ้เจ้าอยากให้ตุ๊กตาเฮ็ดหยัง เออตุ๊กตาก็บ่เข้าใจ
เวลาเขาเห็นตามสคริปต์มานะตุ๊กตาเว้าเสียงจังซี่มาตลอด และตุ๊กตาก็มีประสบการณ์แสดงเขาต้องมีขึ้นเขาต้องมีลงและตุ๊กตาผ่านการแสดงมาก่อน ระบบเจ้าเห็นเองซี่ค่ายพวกเจ้าเตรียมสคริปต์กันมันดีบ่ในมุมมองระดับหนึ่งสำหรับคนที่บ่เป็นมืออาชีพเขาเบิ่งเขาเบิ่งคือดีเจ้าตัวคนที่บ่เป็นมืออาชีพได้แต่ถ้าคนที่เขาเบิ่งแล้วเขาเบิ่งเป็นเขาเบิ่งละครเป็นเขาฮู้ว่าเจ้าเตรียมกันมาพอคนมันบอกเลิกกันไผผีบ้าบ่เอาเสียงเดียวกันจังซี่ มันบ่ดีหวะมันเป็นอย่างข่อยก็เป็นอย่างซี่เป็นอย่างเจ้าคือบ่ฮักข่อยอย่างซี่อย่างซี่เข้าใจบ่ตุ๊กตาเป็นคนเดียวที่อ้ายให้เฮ็ดสามเทคแล้วมันเสียเวลาอ้ายมันมีหลายคนถ่าอยู่เข้าใจบ่พอก่อนซะโจ้ไว้ก่อนรายการให้โอกาสน้องๆคนใหม่เข้ามา
ไอ้โจโจ้ให้โอกาสตั้ง สาม สี่ เทคนะ แต่ก็เฮ็ดบ่ได้ขอโอกาสแล้วก็บ่ให้แล้วย้อนหยังย้อนไอ้โจโจ้นะเชื่อมั่นว่าตุ๊กตานะเป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์ด้านการแสดงมาหลาย แต่บ่สามารถเฮ็ดได้มื้อนี้คิดว่าตุ๊กตาคงจะบ่ได้ออกเนาะ
ขอโอกาสบาดหนึ่งไอ้โจ้
No บางครั้งโอกาสมันมาแล้วมันกลับไป แต่เขาเห็นบ่ได้ตุ๊กตาอาจจะคิดว่าตุ๊กตาอาจจะดีกว่าหลายๆคนและมีพื้นฐานการแสดง นั่นแหละคือจุดขาตัวตายคือว่าอย่างตัวเองมีพื้นฐานการแสดงแท้ๆและมีประสบการณ์หลายกว่าคนอื่น แต่กลับกลายเป็นว่า เอาจุดดีตัวนั้นออกมาบ่ได้
ตุ๊กตา ถ้าเป็นนักแสดงยากอะนะเฮ็ดบ่ได้นะบ่ต้องเป็นซะ
มีอย่างในใจอยากเว้าบ่
เฮาเลิกกันเนาะ
มาบอกเลิกกันง่ายๆแบบนี้เลยวะ
แป๊บหนึ่งคนบอกเลิกเขาบ่อมยิ้ม ถ้าแฟนเขาบอกเลิกแท้เขาต้องแบบมีสติแบบปึ้มไปอย่างนะเขาตกใจแห้งนะเข้าใจปะ
ก็บ่เข้าใจได้เป็นหยังเฮาบ่ยิ้มนะเป็นหยังเฮาผูกพันกันหลายเฮาอยู่นำกันทุกมื้อเพิ่นบ่ฮักเขาเลยวะ
เฮาจบกันเท่านี้เถอะต่างคนต่างไป จะบ่ต้องเสียใจกันหลายกว่านี้
เขาฮักเพิ่นได้เขาฮักเพิ่นคนเดียวอีก
ขาดปุกกี้น่าฮักได้ปุกกี้น่าฮักตอนที่ปุกกี้บอกว่าบ่แสดง แต่เวลาปุกกี้แสดงออกมาปุ๊บนะมัน
กะรู้สึกเจ็บอยู่ในใจอ่อนๆ
การที่เป็น The WOW LAOS มันบ่ได้เว้าที่ว่าเขาเดินแบบเป็นบอเขาน่าฮักบอมันต้องถึงความสามารถเนาะในวงการอย่าให้คนอื่น เห็นเขารู้สึกว่าเขาน่าฮัก แต่นอกจากน่าฮักแล้วเขาเห็นอย่างอื่นบ่ได้
เขามีคนที่เขาฮักแล้ว
เป็นหยัง
เฮาเลิกกัน
แล้วที่ผ่านมาเดสนะที่ผ่านมาความรู้สึกดีๆที่เขามีนำเพิ่นเดมันจะเฮ็ดจั่งใด
ลาก่อน
คัด บอกไอ้ด้วยว่าความรู้สึกเป็นจังได
เอาตามความรู้สึกที่เคยเจอมา
ในความรู้สึกของอ้ายก็คือว่า ตอนที่น้องไห้อะนะปกติเวลาไอ้เห็นผู้หญิงไห้อ้ายจะไห้นำ แต่ไอ้บ่ไห้นำนะความรู้สึกคือมัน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 อินในระดับหนึ่งก็คือว่าน้องไห้ได้คือว่าน้องเก่งในระดับหนึ่งแต่ว่าแต่ว่ายังบ่ถึงจุดที่พีคที่สุดแต่ถ้าเป็นเป็นครั้งแรกของน้องไอ้คิดว่าน้องเฮ็ดได้เฮ็ดได้ใช้ได้เลยล่ะ
ก็ถือว่าเฮ็ดได้หลายกว่าหมู่คนอื่นๆนะ
อันที่เอิ้นน้ำตาออกมาได้หะนะ คิดว่าไอ้โจ้มักหวะไอ้โจ้หัวซ้ำ
เขานัดกับคนอื่นแล้วเป้
เอ้า เป็นหยังคือเว้าแบบนี้ เขา
เขามีคนที่เขาฮักอยู่แล้วเป้
เขาเฮ็ดหยังผิดวิลลี่ เพิ่นอย่าเอาคำว่าเลิกมาเว้าหลิ้นได้บ่เพิ่นบ่ได้เว้าแท้แม่นบ่
เขาเอาแท้เป้
เขาอีหยังบ่ดีเพิ่นบอกเขาได้เขาเปลี่ยนให้เพิ่นได้ทุกอย่างวิลลี่
เขาซีเรียสเป้เขาเลิกกัน
บ่
วิลลี่จบเลยจบจบจบ
เป้ ลืมซะ ลืมทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นเป้
เอาปล่อยได้ไหมมึงสิไปดึงอย่างกระดอกกระเดียปล่อยเอาเศร้าบัดนี้ เลิกแท้บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ อย่าดึงบ่ดึงเอาใส่อารมณ์บ่ดึงไปจับเอาอย่างกับตัวเขา อารมณ์อารมณ์สื่อออกมาเขาเลิกแล้วเด้
นี่แม่นบ่ทุกอย่างที่เพิ่นเสยซากับเขา
บ่ถามแสดงอารมณ์ เศร้า เศร้าอีก มือเอาล้มบ่ต้องปิดปิดปิดตัวกล้อง เอาหน้าเงยขึ้นแนมเศร้า คัด
ตอนนั้นน่ะนะอยากอยากคาดไวๆได้บ่เพราะว่าแฮงแสดงไปนะแฮงเห็นตัวเองพังไปเลยอยากให้โจโจ้นะไปยืนอยู่จุดนั้นคือน้อง
จะอธิบายฟัง ถ้าในความเป็นจริงแล้วนะ ไทยโจ้ต้องอยู่ในห้องเป็นผู้กำกับไม่ใช่นะผู้กำกับซะผู้กำกับทุกคนเขาให้เบิด เขาให้เบิดทุกคนเพราะว่าอย่างคนได้กองนะเบิดนี่นะ หลายสิบชีวิตนะ เขาถ่าคนคนเดียวแสดง ไอ้บอกว่าอย่าถามเจ้าก็ไปถามวิลลี่ไอ้บอกว่าบี้อารมณ์ขึ้นมาเจ้าก็ไปบี้อารมณ์ ไอ้บอกขอให้คะแนนซะ เอาเป็นสิ่งที่ไอ้ว่านี่แหละเนาะ ตามมาแหละขอบใจอะไร next
แต่ว่าบ่อยากให้ตัดสินว่าเฮาแสดงตัวนี้บ่ได้และอันอื่นเฮาก็บ่ หลายอันที่ว่าสามารถจะแสดงได้คือกัน
น้องปะน้อยตา ไอ้สิบอกข่าวดีหน้าน้องขึ้นกล้อง
โดย
โอเค แต่ว่าไอ้บ่ฮู้อารมณ์น้องสิขึ้นกล้องบ่ กดดันแน่น่ะ สามสี่ action
เป็นหยัง เป็นหยังคือต้องเลิกกัน เขาเฮ็ดหยังบ่ถูกใจเพิ่นหวา
เขามีคนที่เขาฮักแล้วป่าน้อย
แล้วที่ผ่านมาเดะ ที่ผ่านมามันเป็นหยัง
ลืมมันไปป่าน้อย
เพิ่นเว้าคำว่าลืมมันง่ายหลายเดะ แต่สำหรับเพิ่นบอกคนบอกให้ลืมนี่ มันยาก บอกง่ายแต่เฮ็ดยาก
คัด บอกคนให้ลืมมันยาก มันยาก ลงกับไผนี่ มันยากเลยสินะแค่สำเนียงเห็นป่ะมันยากเลยสินะ มันโมเมนต์ลงกับแฟนแฟนบอกเลิก ผู้กำกับเป็นคนที่ลำบากใจที่สุดเวลาให้ผ่านแต่ละเทคกันนะ และ อาจจะเกรงใจบ่ได้อะไรบอกตรงๆว่ามันมันมันคือได้คือเจ้าเราไดอะล็อกเอานะ คันไดอะล็อกไอ้บ่ได้เป็นคนให้นี่น้องคิดเอาเอง เฮ้ยไอ้อุตส่าห์เห็นหน้าบ่น้อยขึ้นกล้องแหละ
โดยยอมรับยอมรับในจุดๆนี้ว่าเราเฮ็ดบ่ได้ดี เพราะว่าเราบ่เคยผ่านจุดๆนี้มา
ที่แรกเพิ่นก็ถามว่าเคยเคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือบ่ น้องก็ตอบว่าบ่มีบ่มีเลย เพิ่นก็เลยโอเค เอาเป็นแบบครอบครัวพ่อหรือแม่ก็ได้น้องก็เลยแบบเลือกเลือกแม่ เลือกเป็นแบบเออ คิดว่าเป็นแม่
สอนพร้อมปะหรือว่าบ่พร้อม ถ้าไอ้บอกว่าเจ้าบ่พร้อมที่จะแสดงอยากลองเบิ่งให้เจ้าออกจาก The Wow Laos เลยมื้อนี้ได้บ่ ออกบ่ล่ะ
โอ้ ออกไปมื้อนี้เชื่อสิเข้ามาได้เว้าง่ายเนาะ
บ่ออกบ่ออกแสดงว่าเจ้าต้องแสดงมันเป็นภาคส่วนหนึ่งของการแสดงต่อ ถ้าสมมติว่าเจ้ากลายเป็น The Wow Laos มาจะคิดว่าจะแซ่เดินแบบวะอยู่ในวงการบันเทิงเจ้าจะเห็นทุกอย่างมันบ่มีคำว่าบ่พร้อม มันมีคำว่าเจ้าอยากลองบ่ มันบ่มีคำว่าเป็นไปบ่ได้ โอกาสอยู่ตรงหน้าเจ้าแล้วอยู่อยู่บอลนี้แล้วเจ้าต้องเห็นให้มันได้
อารมณ์ในตอนแรก ๆ ที่รับรู้มาก็คือเบิดไปเลย บ่มีหยังเลย ในหัวว่างเปล่า
สามสี่ action
ฟังเด้อสอน เขามีคนใหม่แล้ว เพิ่นลืมตัดใจจากเขาซะ
คิดใหม่บ่ได้หวา คิดเวลาที่เราอยู่นำกันบ่ได้หวา บ่ดีหม้องใดเราสิเปลี่ยน เราสิ เรา
ข้อยลืมมันไปหมดแล้วสอน
อยู่ อยู่นำกันก่อนบ่ได้หวา
ดึงมือออกดึงมือออกวิลลี่พอแล้ววิลลี่ดึงมือออกสอนไม่ต้องดึงอยู่แล้วสอน เบิ่งวิลลี่ยางจากไป โอเคคัด โอ้เสียดายน้ำตาเนี่ย น้ำตาออกมามันเกือบจะดีแล้วแต่เวลาเขาไปบอกกับคนอื่นมาบ่ได้หวา เจ้ากำไม้ข่อยบ่ได้หวานะคล้ายๆคืออ้อนแม่เนาะเวลาไอ้บีฟบอกให้ขึ้นอ้อนแม่จะเห็นคือจะลงกับแม่จะเลยนี่คือแฟนโอเค แต่ไอ้เครดิตเจ้าเรื่องน้ำตา ถ้าเจ้าบีน้ำตาได้นี่คือ step แรกในการแสดงที่ผ่านไปได้ ข้างท่านอิทและกดดันให้ได้แบบนี้ ถือว่าโอเค
ขอบใจ
บ่กดดันเดะ ธรรมดา เพราะว่าคนที่แสดงไปก่อนหน้านี้ก็ธรรมดา อั่น อ้ายโจโจ้เลาก็ติเบิดทุกคน บ่มีไผที่เลาญ้องเลยพอปานใด
ไอ้ถามกันว่าตอนที่น้องออดิชั่นเข้ามาแมัน บอกว่าเก่งเรื่องการแสดงตัว
การแสดง ร้องเพลง
กับการห้อง